ขายยังอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องมะนาวต่อนะครับ ก่อนขยายไปตัวอื่น วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง อาการเหลืองของใบมะนาวดีกว่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยหรือหลายท่านเนี่ย สอบถามเข้ามาคือมะนาวเนี่ยมีปัญหา คือมีอาการเหลือง อาการเหลืองมีหลายอย่างนะครับ เหลืองจากอะไร หนึ่งลองดูเรื่องหลายอย่างอาชีพไม่ต้องดูเรื่องลองดูนะครับ เอา เหลืองเพราะน้ำ น้ำมาก เหลือง เหลืองเพราะปุ๋ยมาก เหลืองเพราะปุ๋ยน้อย เหลืองเพราะอาการด่าง มันมีหลายสาเหตุครับ เรื่องโรคก็ทำให้ด่างไม่ให้เหลืองเหมือนกัน ถ้าโรคบางชนิดก็ทำให้เกิดอาการเหลือง แมลงไรแดงก็ทำให้เกิดอาการเหลือง เพราะฉะนั้น เราต้องพยายามเข้าใจนะครับว่า ลักษณะที่แสดงออกมาเนี่ยมันมีสาเหตุเพราะอะไร ต้องค่อยๆไล่มา กรณีที่ถามมาเนี่ย ถ้าส่งรูปมา ผมจะ สามารถ วิเคราะห์ได้นะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร วันนี้เรามาพูดถึงอาการเหลืองเพราะโดนด่างนะครับ เดิมทีเนี่ยต้นนายแบบผมเนี่ย มีอาการเหลือง แต่เพราะว่า ผมใช้แกลบเผาที่เหลือถ่านแกลบที่เหลือจากการขยายพันธุ์พวกนี้ผมก็เอามาใส่ ก็เกิดความเป็นด่างเพิ่มขึ้นในวัสดุที่ปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบว่าเหลืองเพราะอะไรอย่างอันเนี้ยเหลืองเพราะด่าง อาการด่างเหลืองด่างเนี่ย เหลืองเพราะด่างเนี่ย มันจะมีแสดงอาการลักษณะคือขาดธาตุนะครับ ใบจะเล็ก แล้วก็เหลืองที่เส้นใบก็จะเป็นลักษณะสีเขียว ก็คือมีอาการขาดธาตุเหล็กสังกะสี ไนโตรเจนต่างๆ เพราะว่า ด่างเนี่ยมันจะไป ทำปฏิกิริยากับ ค่า pH ของ วัสดุปลูกเนี่ยมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นรากของต้นมะนาว จะไม่สามารถดึงธาตุอาหารที่อยู่ในดินขึ้นมาได้ การแก้ไขในกรณีที่วัสดุปลูกหรือดินเป็นด่างเนี่ย อย่างเคสเนี่ยผมใช้ น้ำส้มสายชูนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกัน ทั่วๆไปก็คือ กรดอะซิติกนะครับ acetic acid ก็คือหัวน้ำส้มที่มีขายตามร้านขายส่งทั่วไป พูดง่ายๆคือน้ำส้มสายชูที่เรากินกับข้าวกินกับก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นะครับ เอามาผสมน้ำแต่กรณีที่เป็นหัวน้ำส้มเนี่ยมัน 100% เรามาผสมน้ำ ก็เอา มาลดนะครับ บริเวณโคนต้น เพื่อปรับค่าให้มีความเป็นกรดเพิ่มขึ้น ของมะนาวก็ 5.5 6.5 ประมาณนี้ครับไม่เกิน 7 เมื่อได้รับกรด ค่า pH เปลี่ยน ธาตุอาหารละลายได้มากขึ้นต้นมะนาวสามารถดึงได้ขึ้นมา ก็จะเกิด ปฏิกิริยาง่ายๆคือใบจะเริ่มเขียวขึ้นมาเรื่อยๆครับไล่ขึ้นมาจากล่างขึ้นบนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ยากนะครับถ้าเกิดเราทราบสาเหตุ เดี๋ยวอาการเหลืองเนี่ยผมจะค่อยๆบอกทีละอย่างวันนี้เอาอย่างเดียวก่อนก็คือเหลืองเพราะ วัสดุปลูกเป็นด่างนะครับ เพราะบางท่านเนี่ยจะชอบใช้ปูน โดโลไมต์ปูน สารพัดปูนอะไรแล้วแต่ที่มีความเป็นด่างเนี่ยเอามาใส่เพื่อคิดเพื่อ คือได้ทราบข้อมูลมาว่าจะปรับค่าดินให้ไปเป็นลักษณะแบบนั้นแบบนี้ โดยที่เราไม่มีการวัดค่าวัสดุก่อนเนี่ยก็เพิ่มความเป็นด่างให้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายาม ทำความเข้าใจกับต้นไม้ว่าเขาต้องการอะไรบางทีเราให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการก็เกิดปัญหา ต้นนี้ก็เขียวเป็นปกตินะครับแล้วก็มีการแทงดอกออกมาเรื่อยๆชุดนี้ล้างต้นไปแล้วครับเก็บขายไปแล้ว ได้ประมาณ 3,000 ต้น 3,000 ลูก ครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็มีอะไรก็จะมาบอกกล่าวกันเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับปัญหาของมะนาวของส้มหรือพืชอื่นที่อาจารย์ระวีท่านสอนมาถ้าสนใจเรื่องมะนาวนะครับก็ติดต่อไปที่เดิมครับ ฐานทัพผมศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะครับ ม.เกษตรที่กำแพงแสนนะครับเข้าอบรมได้จัดอบรมบ่อย ก็พยายามออกไปรีบๆสำรองที่นั่งนะครับเพราะเต็มบ่อย ก็หลังจากนี้ก็มีอะไรก็จะมาเพิ่มเติมให้วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะแดดร้อนผิวเสียดำหมด ครับผมขอบคุณครับ